ขายแครอทนะคะ แครอทของฉันดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ กินแล้วสุขภาพดี ร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วย ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลเพื่อไปหาหมอรักษาเลยนะคะ
โอ้โหแครอทคุณนี่ดีมากจริงๆเลยนะครับ ผมขอสองโลครับ
ได้ค่ะ ได้แล้วค่ะ
เท่าไหร่ครับ
แปดสิบบาทค่ะ
นี่ครับ
ขอบคุณนะคะ
โอ้ แครอทร้านคุณเนี่ยดีจริงๆเลยนะดูสดมากเลยผมขอไอ้สองโล
ได้สิคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ ได้แล้วค่ะ
ครับ นี่ครับ
รอเงินทอนสักครู่นะคะ เงินทอนได้แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
ต้องโทรสั่งแครอทสักหน่อยละ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านของฉันขายดีมากเลยนะคะ คุณช่วยเอาแครอทมาส่งให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ ฉันเอาสองกระสอบเลยค่ะ ตลาดนัดที่เดิมเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขายดีจริงๆเลย
คุณคะ เมื่อกี้เพื่อนของฉันบอกว่าแครอทของคุณดีมากเลย งั้นฉันขอเหมาหมดนี่เลยค่ะ
จริงเหรอคะ ได้ค่ะ เอ้า ถาตาชั่งของฉันหายไปไหนเนี่ย แล้วฉันจะชั่งให้ลูกค้ายังไงเนี่ย คุณคะ ฉันขอยืมถาดตาชั่งของคุณหน่อยได้ไหมคะ
นี่คุณขายของยังไงเนี่ย ไม่มีความเตรียมพร้อมเลยนะ ทำตาช่างหายได้ยังไงเนี่ย ฉันไม่ให้ยืมหรอก
คุณคะ ฉันไม่รู้ว่าถาดตาชั่งของฉันมันหายไปไหนอะค่ะ พอดีว่าบ้านของฉันอยู่ใกล้ๆนี่เอง ฉันขอกลับไปเอาถาดตาชั่งก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวฉันกลับมาชั่งให้คุณค่ะ
ขายของยังไงเนี่ยคุณ ทำไมถึงฐานตาช่างหายไปแบบนี้ งั้นเดี๋ยวฉันขอไปซื้อกับผู้หญิงคนนั้นนะ คุณคะ ฉันเอาหมดนี่เลยค่ะ ลองชั่งให้ฉันดูสิคะว่าเท่าไหร่
ได้ค่ะ ทั้งหมดสามสิบโลค่ะ
เอ๊ะ นี่สามสิบโลแล้วเหรอ คุณชั่งให้ฉันขาดไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ขาดหรอกค่ะ คุณไว้ใจฉันได้เลยนะคะ ถ้าขาดไปแม้แต่ขีดเดียวแล้วก็ ฉันจะคืนเงินให้เป็นพันหนึ่งเลยนะคะ ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ
ก็ได้ก็ได้เอาไป
เฮ้ยคุณ เดี๋ยวก่อนค่ะ
ทำไมเหรอ คุณไม่อยากขายให้ฉันเหรอคะ
ไม่ค่ะ ขายค่ะ คุณไปเถอะค่ะ
อะไรของคุณเนี่ย
เออคุณคะ คุณเห็นถาดตาชั่งของฉันบ้างไหมคะ
ไม่เห็น คุณทำหายเอง แล้วฉันจะรู้ได้ไงว่าคุณทำหายอยู่ตรงไหน แล้วนี่ทำไมคุณมาถามแต่ฉันเรื่องถ่ายอยู่ได้เนี่ย
เอ้า แต่ตรงนี้มันก็มีแค่เราสองคนนะ ที่ขายของอยู่ตรงนี้อ่ะ ไม่เห็นมีใครเลยสักคน หรือว่าถาดของฉันมันมีปีกบินไปหรือยังไงฮะ
นี่คุณหมายความว่ายังไง มาสงสัยว่าฉันเป็นคนขโมยถาดของคุณไปหรือไง คุณก็ลองมาค้นดูสิ ถ้าถาดของคุณอะมาเจออยู่ที่ฉันแล้วก็ของทั้งหมดของที่นี่อะฉันยกให้คุณหมดเลย
นี่คุณ คุณชั่งของขาดให้ฉันแบบนี้ได้ไง ยังแอบเอาถาดเนี้ยมายัดใส่ในกระสอบฉันอีก
เอ๊ะ นี่มันถาดตาชั่งของฉันนี่
เมื่อกี้คุณเป็นคนพูดเองใช่ไหม ว่าถ้าชั่งของขาดไปกูจะให้หนึ่งพันอะ เมื่อกี้ฉันเอาถาดออก ฉันเอามาชั่งใหม่ก็ขาดไปสองขีด คุณจ่ายมาให้ฉันเลยหนึ่งพันบาท
คุณคะ
นี่จะแก้ตัวอะไรอีกฮะ ฉันไม่เคยเห็นแม่ค้าที่ไหน เห็นแก่ตัวแบบคุณมาก่อนเลยนะ คุณชั่งสินค้าขาดยังไม่พอ แถมยังแอบเอาถาดใส่ไปให้เขาอีก นี่คุณไม่ต้องพูดอะไรแล้วนะ รีบคืนเงินให้เขาซะ
โถ
ขอบคุณมากนะคะคุณ ต่อไปก็เอาของยัดใส่แบบนี้อีกนะ แล้วฉันจะมาอุดหนุนใหม่
เออ นี่คุณ เมื่อกี้คุณพูดแล้วนะ ว่าถ้าถาดตาชั่งหาเจออยู่ที่คุณอะ ของทั้งหมดตรงนั้น คุณจะให้ฉันหมดเลย โทโท ฉันเคยเจอแต่คนทำเงินหล่นหาย แต่ฉันก็ไม่เคยเห็นใครทำถาดตาชั่งหายแบบนี้มาก่อนเลยนะ
คุณคะ อย่านะคะ โถของของฉันกลายเป็นของคนอื่นฟรีๆไปซะแล้ว